เริ่มมีการขยับเคลื่อนไหวกันของ2พรรคที่เป็นแกนนำ8พรรคร่วม รวมตัวกันแล้วนะฮะน่าจะมีท่าทีอย่างใดอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่อาจารย์เจต โทนวนิกพูดไว้หรือไม่เสนอ151คือให้โหวตชี้ชัดกันไปเลยว่าจะเอายังไง จะให้เดินหน้าต่อหรือพอแค่นั้นแต่มีการวิเคราะห์เหมือนกันคุณผู้ชมครับว่าที่เขาไม่ให้โหวตเนี่ยเป็นเพราะว่าเสียงของที่ประชุมรัฐสภาก็คือ749
ครับ
เสียงถ้าให้โหวตนะฮะ เสียงของทางฝั่ง8พรรคร่วมก็แพ้อยู่ดี
เหมือนกับการโหวตนายก 13 ที่ผ่านมานะฮะ
อืม ครั้งที่แล้ว
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้คือ ยื้อไปได้ต่อไปเรื่อยๆหรือไม่ตราบใดที่ยังไม่มีการโหวตคุณพิธาก็ยังคงได้นั่งอยู่ในที่ประชุมรัฐสภาต่อ
ครับและตราบใดที่ยังไม่มีการวินิจฉัยโดยประธานซึ่งตอนนี้ประธานคือคุณพรเพชรวิชิตชลชัย
ค่ะ
ครับ
รองประธานรัฐสภาปฏิบัติหน้าที่แทนนะคุณวันนอร์ไปพักแล้วก็บรรยากาศล่าสุดนะในสภาคือนอกจากฝั่งของคุณพิธาและก้าวไกลที่หารือกันเนี่ยเป็นฝั่งของคุณถากรตันทสิทธิ์นะครับจากไทยสร้างไทยซึ่งอภิปรายหลักๆก็คือพยายามจะให้เหตุผลเหมือนกับฝั่งก้าวไกลให้เหตุผลนะครับว่าเรื่องของข้อบังคับที่อ้างข้อ
ครับ
41 เนี่ยไม่ให้คุณพิธาได้รับการโหวตซ้ำนะตรงนี้เนี่ยมันเล็กกว่ารัฐธรรมนูญ
ครับ
ค่ะ
มันเล็กกว่าสมาชิกรัฐสภา
เพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 159 ที่ระบุว่าให้อำนาจสสในการโหวตนายกร่วมกับมาตรา 272 ให้วุฒิสมาชิกเห็นชอบด้วย ก็เหมือนอาจารย์เจตวิเคราะห์เมื่อสักครู่นี้ว่ารัฐธรรมนูญมีศักดิ์ใหญ่กว่าข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่
ครับ
41 แต่ว่ารัฐสภาก็ยังคงเถียงเรื่องนี้กันตั้งแต่เช้านะคะจนถึงตอนนี้บ่ายโมงก็ยังอยู่ที่เรื่องนี้กันอยู่
ครับแล้วถามว่าจริงๆแล้วในมุมมองของนักกฎหมายหลากหลายท่านเนี่ยเขาคิดว่าการเสนอชื่อคุณพิธา ทำได้ไหมเสนอชื่อรอบ2เรื่องข้อบังคับข้อ 41 ที่เถียงกันมาตั้งแต่ 9 โมงเช้า คนหนึ่งที่วิเคราะห์เรื่องนี้แล้วเป็นนักกฎหมายอยู่ในแวดวงอัยการด้วยดร.ธนกฤษ วรธนัชชากูลอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับคุณผู้ชมครับท่านโพสต์แสดงความคิดเห็นแล้วก็มุมมองทางกฎหมายเอาไว้แบบนี้บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญนะฮะก็มีแนวทางในการปฏิบัติออกมาแล้วถามว่าการตีความข้อบังคับข้อ 41 ก็คือเสนอชื่อคุณพิธาได้ไหมต้องดูแบบนี้ก่อนไอ้ที่เถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยว่ามันการเสนอชื่อนายกเป็นญัตติหรือไม่ใช่ญัตติหน้าตาของญัตติกับ
อืม ค่ะ
เรื่องการเสนอชื่อนายกมันก็คล้ายๆกันคือลองดูตามข้อมูลนี้มีผู้เสนอชื่อเหมือนกันแล้วก็ต้องมีสมาชิกรัฐสภารับรองไม่น้อยกว่า10คนเหมือนกันอันนี้หน้าตาของญัตติทั่วไปกับเรื่องการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีแต่อยากให้ดูตรงนี้
ค่ะ เออ
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่ได้จะเป็นญัตตินะถ้าดูเนื้อในไม่ได้ดูเฉพาะหน้าตามันเนื่องมาจากว่าเอาจริงๆก่อนหน้านี้ การเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นกระบวนการตามรัฐธรรมนูญให้ความเห็นชอบบุคคลเป็นนายกไม่ได้ระบุว่ามันเป็นญัตติคือไม่ได้มีการเขียนเอาไว้เรื่องนี้
ไม่มีคำว่าญัตตินำหน้าการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด
และเพราะถ้าเรื่องใดที่มันเขียนว่าเรื่องนี้เป็นญัตติในรัฐธรรมนูญเขาจะมีคำว่าญัตตินำหน้าเสมอแต่เรื่องการโหวตเลือกนายกไม่มีคำว่าญัตตินำหน้าอันนี้ตีความแบบกำปั้นทุบดินตัวหนังสือเขียนยังไงว่าอย่างนั้นมันต้องตีความแบบนี้แล้วก็เปรียบเทียบกับกรณีที่ก่อนหน้านี้ที่ประชุมรัฐสภาเคยพิจารณาให้ความเห็นชอบตุลาการศาลปกครองสูงสุด2รอบเสนอชื่อได้2ครั้งแบบเดียวกันทำไมตอนนั้นรัฐสภาถึงเห็นชอบได้ คือมีการเสนอชื่อรอบแรกแล้วก็มีปัญหาเรื่องการโหวตก็เลยให้เสนอชื่อรอบ2ถ้าขนาดว่าตุลาการศาลปกครองสูงสุดยังเสนอได้2รอบแล้วคุณก็รับโหวตได้แต่ทำไมการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีถึงเสนอ2รอบไม่ได้มันก็ต้องถามถึงมาตรฐานว่าเราจะยึดมาตรฐานตรงไหนนี่คือในมุมของดร.ธนกฤษ วรธนชากูลอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดนะฮะ
ครับ